เคลียร์การเมืองวุ่นเศรษฐกิจแย่ประชาชนรับกรรม
มาดูแต่อะไรก็ไม่รู้ซอฟต์พาวเวอร์พาวเวอร์อะไรก็ไม่รู้โอ๊ยตายตายตายมาดูแม่ค้าพ่อค้าบางนี่จะตายกันแล้ว
โอ้ยจะตายกันแล้วค่ะ บอกด้วย แค่ขายของยี่สิบสามสิบยังจะไม่รอดอยู่แล้ว
วิกฤตเศรษฐกิจค่าครองชีพสูงประชาชนกำลังจะตาย
อยู่ยากเกินครึ่งของประเทศนะฉันว่าหนี้สินล้นพ้นตัวช่วง ไอ เอ็ม เอฟ นะก็ไม่เร็วเท่านี้แต่อันนี้แม่งซวยหมดทั้งประเทศ
เสียงสะท้อนถึงรัฐบาลไม่เห็นหัวประชาชน
ทุกวันนี้คุณเห็นไหมว่าประชาชนเนี่ยมันจะตายอยู่แล้ว พูดแล้วทำให้ได้ แค่นั้นจบ คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอดตายไปพร้อมๆกันแบบนี้ก็ไม่เอาหรอกนะคะ
เคลียร์ทุกประเด็นร้อนกับเจ๊เล้งดอนเมืองและเจ๊เอ๋คนดังนั่งเคลียร์วันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีห้ามพลาด